รายงานสดมาจากอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ คุณธนากรเชิญเลยค่ะ คุณธนากรคะ
ไม่มีใครเดินเลยทีนี้
สัญญาณอาจจะดีเลย์สักนิดหนึ่งนะฮะ
สถานการณ์น้ำท่วมนะครับในเขตของทางอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชในขณะนี้เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับเนื่องจากว่าระดับน้ำบนถนนสายสำคัญที่อยู่ในตัวเมืองนั้นลดระดับลงอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่คือสภาพล่าสุดนะครับที่เกิดขึ้นบนถนนพัฒนาการคูขวางครับซึ่งถือว่าเป็นถนนสายหลักอีกหนึ่งสายนะครับสำหรับการสัญจรของพี่น้องประชาชนในเขตของทางอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับถนนเส้นนี้เต็มไปด้วยน้ำนะครับเนื่องจากได้รับอิทธิพลมาจากทางด้านของพายุปาบึกนะครับที่พัดผ่านเข้ามาในเขตของทางจังหวัดนครศรีธรรมราชส่งผลให้มีระดับน้ำท่วมขังตลอดทั้งวันที่ผ่านมาแต่การเร่งระบายน้ำของทางเจ้าหน้าที่กรมชลประทานนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ทำให้น้ำนั้นลดระดับลงอย่างต่อเนื่องเช้าวันนี้นะครับการสัญจรของประชาชนในจุดนี้จึงสามารถที่จะสัญจรได้ตามปกตินะครับ จุดที่ทางผู้สื่อข่าวของเราอยู่ขณะนี้คือชุมชนประตูขาวนะครับหรือว่าซอยพัฒนาการคูขวาง1นะครับนี่ครับเป็นภาพที่เกิดขึ้นล่าสุดนะครับคือประชาชนนะครับซึ่งอยู่ภายในชุมชนเองยังคงต้องเดินลุยน้ำออกมาจับจ่ายซื้อสินค้าแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตประจำวันนะครับเนื่องจากว่า ชุมชนแห่งนี้นะครับภายในซอยนั้นยังคงมีระดับที่ต่ำกว่าถนนนะครับถนนแห้งแล้วก็จริงแต่ว่าสภาพความเป็นอยู่ของคนในซอยก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับนี่คือภาพเหตุการณ์สดๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้เด็กๆนี่ยังคงสนุกนะครับยังคงออกมาได้เล่นน้ำแต่ว่าสำหรับคนที่เป็นคนเฒ่าคนแก่หรือคนที่พักอาศัยอยู่ในจุดนี้เองก็ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะพยายามเดินเข้าไปถามทางคุณยายนะครับคุณยายครับ สวัสดีครับไปไหนมาครับ ไปซื้อกับข้าว นี่ครับน้ำระดับน้ำยังคงอยู่ถึงในระดับเข่าบ้านจะอยู่ข้างในอะครับ อ๋อหลังที่สามเอาเนี่ยหลานเหรอ อ๋อหลานเล่นน้ำผมไม่หนาวเนี่ยน้ำเย็นนะครับท่านผู้ชมครับน้ำที่อยู่ในจุดนี้ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับ เป็นยังไงครับเมื่อวานลำบากกว่านี้ไหมครับ
โอ้โหหลังคา
ครับ
กระเบื้องเปิด
อ๋อตอนพายุมานี่น่ากลัวเลยแล้วน้ำที่ท่วมอย่างเงี้ยครับเราใช้ชีวิตยังไงครับเรา
คือตรงนี้นะคะ มันปกติอยู่แล้ว แต่ไม่มีพายุ ไอ้น้ำท่วมอยู่แล้ว
คือชุมชนนี้เราชินกับน้ำท่วมตรงนี้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วตั้งแต่ปีที่ผ่านมาในฤดูฝนนี้ฤดูฝนนี้ท่วมกี่ครั้งแล้วครับที่นี่
ก็เรียก บ้านนะ ช่วงนี้ใช่ไหมคะ 2 ครั้งเลยค่ะ
ครับ นี่คือครั้งนี้หนักไหมครับ
ครั้งนี้หนักกว่าค่ะ
หนักกว่าทุกๆครั้งฤดูฝนทุกๆครั้งที่ผ่านมา
อ๋อเมื่อปี559วันหนักกว่า ขึ้นถึงบนบ้านเลย
เหรอครับแล้วเรา ชาวชุมชนเราทำไงครับเราปรับตัวยังไงครับ
ค่ะพอดี ปีนี้มันสองรอบไงมันพายุมารอบหลัง
อืม ก็คือในฤดูกาลฝนเนี่ยมันก็โอเคเราเข้าใจแต่ตัวนี้มันคือนอกฤดูคือเป็นพายุเข้ามา
เข้าใจปกติ แต่ปีนี้แย่เลยลูก <laughs> ยายก็ไม่ค่อยสบาย
ครับแล้วสุขภาพเป็นไงครับเราถ้าอยู่กับน้ำนานๆอย่างนี้
ก็แย่กันเนี่ยก็มีแต่เด็กกลางวันก็มีแต่เด็กกับยายกับตาสองคน
อ๋อที่
นี่ถ้าเด็กไปโรงเรียนก็ค่ะ
ครับผมแล้วตรงนี้เราดูแลเราชุมชนเนี่ยอย่างคุณยายฟังแล้วแบบคุณยายบอกว่าเราชินแล้วเนี่ยผมเป็นคนมาดูผมจะดูผมเราอยู่ลำบากนะครับ
ยายอยู่ตรงนี้มาตั้ง40 กว่าปีแล้ว
ครับ
เมื่อก่อนอยู่สูงสูงเจอไอ้นั่นอะ
40 กว่าปี
อะไรที่แหลมตะลุมพุก
อ๋อแฮร์ริสใช่ไหมก็เลยย้ายมาอยู่ที่นี่
<laughs> ค่ะ
แล้วมาก็เจอน้ำท่วมอยู่ตรงนี้
ก็มาเจออีกค่ะ
ครับผมก็ยังไงเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ช่องไหนกันเนี่ย
ช่องนาวครับ
<laughs> โอ้ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับขอบคุณครับนี่ครับคือภาพสดๆนะครับฟังคุณยายพูดนะครับบอกว่าคุณยายชินแล้วท่านผู้ชมครับดูสภาพตรงนี้นะครับ ผมลงมายืน ได้สักพักเดียวเองก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสภาพความเป็นอยู่ของคนในชุมชนต้องอยู่ในลักษณะนี้และต้องอยู่แบบนี้นะครับก็ภาวนานะครับว่าตอนนี้ท้องฟ้าค่อนข้างที่แจ่มใสนะครับไม่มีฝนตกลงมาเติมการระบายน้ำยังทำได้อย่างต่อเนื่องนะครับหากเหตุการณ์ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่มีมวลน้ำจากด้านเหนือขึ้นมาเติมนะครับก็คาดว่าสถานการณ์ภายในเขตของทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยเฉพาะในเขตเมืองนี้น่าจะดีขึ้นครับนี่คือเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นครับ